สวัสดีครับผมลุงเพียวนะฮะในทีม Fortress 2 นะครับผม โอ้ยกล่องมันเยอะอะไรขนาดนี้ถ้าหมวกมันเยอะก็กล่องมันคงจะดี แต่หารู้ไหมว่ากล่องพวกนี้มี Unusual Hat ที่ขายได้หมื่นกว่าบาทอยู่ แต่โอกาสมันได้มันศูนย์นะศูนย์ อุ๊ยอะไรเนี่ย234 บาท รถถังฝั่งทนเว้ยบึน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 อุ้ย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 เผลอหลวมตัวเดี๋ยวไว้ขอไปขอเจ๊ก๊อฟแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเจ๊ก๊อฟให้ซื้อก็ผมก็จะซื้อเปิดโชว์นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากเห็นลุงพีเปิดโชว์ก็หมายถึงเปิดกล่องนะไม่ใช่เปิดอย่างอื่น
อิคุโซมินาซังคาชุระเลส
มันถึงเวลาที่เราจะได้เล่น Spy over here โอ้จังชั่น
ลุงพีทำไมลุงพีถึงเล่น spy
เรื่องของฉันเอาจริงๆคุณผู้ชมก็ request ให้ผมเล่นแหละครับแต่จริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมเรียกชื่อตัวนี้ผิดนะมันไม่ได้ชื่อว่า spy ครับมันชื่อว่า
Crabman Achtung Spy Crabman
You got blood on my suit.
Crabman
เอาล่ะดูซิว่าเราจะเป็นสายอะไรดีนะถ้างั้นเอาสาย Deathslinger แล้วกันครับสาย Deathslinger เนี่ยเราสามารถแกล้งตายได้ว่าง่ายๆคือเราจะปลอมตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วทำไมผมเข้ามาทีไรมันจะแพ้ทุกทีเลยวะเนี่ยมีใครจะ หลังจากนั้นเราก็ไปส่องลาดเลาก่อนว่าศัตรูมันจะมาตรงไหนดูท่ามันจะไม่ long A มันจะไป short B อุ้ย short จริงๆด้วยคือฝั่งนู้นไม่มีคน
Crabman
นี่มันด่านคลาสสิกเล่นมาตั้งแต่สมัยหัวยังเกรียน เอาละเราต้องแอบตรงนี้นี่เทคนิคในการเล่นด่านนี้ คือเราดักตรงนี้เลยใครโดดมานั่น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 พระเจ้า พระเจ้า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 เฮ้ยไม่เห็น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  อย่า <laughs> ใครก็ได้มาเก็บกระทงทีเราเพิ่งฆ่า sniper ไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น sniper คือเราจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนเล่นเป็นตัวนั้นก็ดูจากของที่เขาใส่ครับ อ้อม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 แล้วก็เปลี่ยนของหน่อยเปลี่ยนของหน่อยแล้วก็เป็น sniper แล้วก็มาตรงนี้มีการเป็นของโชว์เอ้ยมันเห็นมันเห็นมันเห็น คือเราต้องอ้า ฮะฮะฮะ ฮะ ไม่ไปแล้วแบบแพ้ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัว สปายปืนทอง ดูท่าทางโรยอ้าว โรยแตะ ผมบอกได้เลยว่าอัตราการเสี่ยงนะครับในการถูกเผาไหม้นะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาผมคิดว่าการปลอมตัวเป็นไพโรเสี่ยงที่สุดครับแต่ว่าผมจะลองดูนี่นี่ นี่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  เข้าข้างหลัง เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ แล้วก็นี่นี่เนียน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  อ้าวตายหมดแล้วกลับกลับครับกลับครับกลับกลับ กลับกลับ ตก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 เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวมีคนเห็นแล้วมีคนเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ทำอะไรทำอะไรไปแล้วเว้ยเราเพิ่งฆ่าเดบแมนไปแล้วก็ปลอมเป็นเดบแมน เอาละ คราวนี้ เราก็แอบเข้าไปในฐานของมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรโอ้โอ้โอ้ย ไป <laughs> ไปแล้วเว้ย เรียบร้อยอับแกร็บแมน อ้าว engineer แกมาสร้างอะไรตรงนี้ อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย การเล่น spy เราได้16 kill ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เราต้องปลอมตัวครับต้องปลอมตัวเฮ้ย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 อ๋อ แม่จ๋าหนูกลัวเหลือเกิน โอ้ เฮบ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  เอาละ ไอ้เจ้านั่นมันมีเวลาเกิด20 วิเราต้องรีบฆ่าใครสักคนหนึ่งเร็ว อ่า อ่ะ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  อ่ะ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  อ่ะเอาสินี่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 เอาละ แต่เวลาแทงขอบคุณมาก thank you teacher ว้าวเอาเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะยูเร พระเจ้าช่วยผมเจอเซเลบริตี้ โทนี่สปาร์ค แกรู้จักเจมส์บอนด์หรือเปล่า เฮ้อนี่เจมส์บอนด์เป็นไงล่ะอ๋อ ไอตินติน adventure เฮ้ย ไอ้นี่บอกว่า Deathbringer สำหรับไอ้กระจอก ถ้า Deathbringer มันกระจอก เดี๋ยวนี้หน่อยเป็นไง สายวังก็พลิก ข้อเสียของมีดนี้คือเราจะแปลงร่างไม่ได้ครับ เราจะแปลงร่างได้ต่อเมื่อเราแทงหลังของศัตรู ถ้าอย่างนั้นเราต้องแครบแมน เอาละเป้าหมายเรามาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยฮะ ไม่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  นี่คือข้อเสียของมัน นี่เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยให้ทุกๆคนทำหน้าที่ไปก่อน บ้าเฮ้ยบ้าเฮ้ยนี่ เขาบอกว่าสายลับที่ บ้าเอ้ย ลาซารัสมีดแหว่งกับพลิกเหมาะสำหรับด่านนี้ที่สุดแล้วเดี๋ยวทำไมผมมาอะไรวะเนี่ยมาทีไรมันจบทุกวัฏฏะ น่ะเอาเลยเอาตามที่ตามสบายใจเลยเอาอยากจะทำอะไรก็ทำเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเราคือแครบแมน เราจะจบคลิปนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้แสดงฝีไม้ลายมือกับมีดของเรา และสิ่งที่ผมทำอยู่มันคือท่าเดินของแครบบ้า นี่ไงเป้าหมายเรา หาที่ลับๆเข้าไปแทง แล้วก็ ปึ๊บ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 แล้วก็เนียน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  ไอ้เจ้านี่มัน เฮ้ยเฮ้ยวับ วับ วับ <laughs> ตกที่สูงตายทุเรศที่สุดทำไมผมเล่นทีไรผมแพ้ตลอดเลยวะเนี่ยฮะ มันมีโชคไหมฮะ ผมจะชนะไหมฮะ โอ้โห ดู โอ้ยเลิกคือได้วะเอาเป็นว่าครั้งหน้าผมจะมาเล่นใหม่ผมจะมาเล่น spy ใหม่โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปใครที่อยากจะได้ของลุงพีตอนนี้ของเริ่มหมดแล้วเนี่ยมีแต่ของมันมีแต่ของ engineer ก็มีมันเนี่ยมีเท่านี้ละหมดละกิจกรรมคงจะหมดแล้ว part หน้าอันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็มีอยู่ของสเกลนิดนึงในประมาณนิดหน่อยนะไปแล้วครับเจอกันครับบ๊ายบายครับโอ้